สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะนี่คือคลิปนะครับผมนะฮะการแพ็คของให้กับคุณปภาดาจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่สั่งเป็นเตาปิ้งย่างหินลาวาภูเขาไฟ หรือ Volcano สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามการแพ็คของกันได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ subscribe ในช่องเตาแก๊สเซ็นเตอร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปต่อไปนะคะ